เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้ครับผมก็จะมาดูเซิร์ฟ community นะครับในเกม Typical Color กันนะผมโอเค ก็มาเซิร์ฟ Browse นะผมโอเค Community Server นะทุกคนโอ้โหก็มีแบบมากมายเลยนะครับทุกคนอันนี้บอกก่อนว่าผมไม่เคยเข้าเลยนะครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะทุกคน โอเคมี Two Fort <laughs> ลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับเข้า Two Fort ก่อนเลย โอเคครับมาตอนนี้เราอยู่ใน map Two Fort โอ้โห พื้นหลังแบบว่า Two Fort เลยอะโอ้โห อันนี้คือเหมือน TF ทู เป๊ะเลยเนี่ย โอ้โห detail แบบว่า เหมือน TF ทู แบบว่ามากๆครับทุกคน โอเค เฮ้ยแต่สวยเนี่ยแสงอะไรดูแบบว่าโอเคครับ นี่แล้วนี่เซิร์ฟอะไรวะเนี่ยทำไมไม่ lag ด้วยโอเค เออสิงคโปร์โอเคสวยครับโอ้โหอย่างนี้ก็ดีเลยครับโอ้โหมี sentry อย่างนั้นเลยเพื่อนโอเค ผมก็ว่าน่าจะเป็นแบบว่า Two Fort เป๊ะๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราลองเดินดูแล้วกันเอ้ยผมเป็น spy เดินสำรวจดีป่ะไปครับ โอเคอันนี้ก็ spawn เหมือนกันเลยนะครับ เออทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะครับ <laughs> เหมือนกันเป๊ะ เป๊ะเลยเนี่ยมีข้างล่างมีน้ำปกติโอ้โหน้ำสวยด้วยครับ เออ โอเคตรงนี้แต่ map ก็ถือว่าสว่างอยู่เนี่ย สว่างมากครับ โอเค เหมือนกันเลยมี Intel ป่ะผมผมผมขอลองไปดูกันนะครับเพิ่งสังเกตว่าเวลาข้างบนนะทุกคน <laughs> โอ้โหกี่ชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงกว่า โอเคมี Intel ครับถ้าผมเก็บอะเก็บได้ปะ เก็บได้ด้วยครับเก็บได้ <laughs> เก็บ Intel ได้จบเกมนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมขอลองดูสิ ไปก่อนนะไปก่อนนะโอเค โอ้โห <laughs> คิดว่าจะสแตปได้แต่ผมว่าได้ว่ะทุกคนเก็บ Intel ไปวางได้นะครับ โอเคก็เหมือนแบบว่า <laughs> เออ Two Fort เลยอะ เป๊ะๆครับ Two Fort เป๊ะๆโอเค คงอันนี้คงนี้ไม่มีอะไรอ่ะอันนี้ผมว่า อันนี้ก็ข้างล่างนะทุกคน โอเคโอ้โหไม่อุโมงค์มันแดงขนาดนี้ <laughs> รู้สึกว่าโคตรแดง แบบสว่างแบบจัด ไม่มีอะไรครับมันก็เหมือนกันปกติ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันทุกคนว่า จะมีอะไรต่อนี่มาเออไป Mario Kart กันนะทุกคน ลองดู โอ้ my god อันนี้เหมือนใน TF ทู แบบว่าสมัยตอนแบบว่าโคตรเด็กอะที่ผมเล่น เออ map Mario Kart อันนี้เฮ้ยทำไมมันดูกระพริบกระพริบบักบักอยู่เนี่ย โอเคทุกคน เอ่ออันนี้ ping ping สามร้อย <laughs> เฮ้ย แล้วมีแบบว่าวิดีโอด้วยครับทุกคน เอ่ออะไรเราก็กินเหรอ อ่าฮะ โอเค ยังไงต่อโอเคซ้ำครับ <laughs> โอ้เขาอาจจะน่าจะเปลี่ยนหน่อยนึงนะ โอเคอันนี้กระโดด เด้งดึงได้ปะ เด้งได้ปะ <laughs> ไม่น่าได้ โอเค ไปข้างบน โอ้เหมือนใน map ไอ้ Mario Kart ที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ เออ ตรงนี้ไม่น่ากดได้ ไม่น่ามีอะไรครับตรงนี้ คือแบบว่ามาชิวๆครับทุกคนเฮ้ยมีกบ มีกบส้มกับกบม่วงครับ กดได้ปะ อืม โอเคมีกบ TF2 มันมีแบบว่า Easter egg หรือเปล่าอะ แบบนี้ผมจำได้ว่ามันมีป้ายที่แบบว่าทะลุเข้าไปได้ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่าทะลุไม่ได้แล้ววะ ก็อาจจะแบบว่าแก้หน่อยนะทุกคน อาจจะแก้ให้เป็นแบบว่า ไม่ได้เอามาแบบเต็มๆโอเค ข้างบนมีสระปะผมผมจำได้ว่ามีสระปะ ไม่มีครับขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ โอเค อันนี้ก็ฐานสีเขียวครับ ฐานสีเขียวอยู่ตรงนี้ครับ เอา แล้วก็ตีผมตายเลย แต่รูปนี้เหมือนผมจำได้ว่าเคยเห็น <laughs> ตอนแบบว่าเด็กๆโอเค ไม่ค่อยมีอะไรมากครับทุกคนมันเหมือนแบบว่าเซิร์ฟแบบว่าเข้ามาแบบจอยๆครับเอามาเข้ามาพูดเล่นเดินเล่นนะไม่มีอะไร ผมกำลังดูว่ามันมีอีที่เรา ลงไปใน นี่ปะผมขอลองดูสิ ลงไปได้ปะ อ่ะฮะลงไป ลงไปก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหเอาเอา บักบักละบักละ โอเค ไม่มีอะไรครับทุกคน มาแบบว่า <laughs> มันสังสรรค์กันอย่าบอกนะบักอีกโอ้โห หาเซิร์ฟ community ไม่ได้แล้วเอาตรง feature แทนก็ได้ครับมี High Tower มี Jump Academy ด้วยครับทุกคน จะเป็นเซิร์ฟแบบว่าฮ่องกงเอ้ยไม่ใช่ฮ่องกง <laughs> สิงคโปร์โอเค เดี๋ยวเราไปดู High Tower ก่อน โอเคครับมา High Tower ครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ <laughs> เป๊ะๆเลย แต่เดี๋ยวว่าโอ้โหเอ้ยเออ ก๊อปมาหมดเลยเนี่ยแบบว่าเหมือนกันเลย โอเค มาครับทุกคนโอเค High Tower โอ้โห <laughs> อันนี้ไม่ใช่ High Tower ปกติแล้วอย่างงี้ มันแบบว่า Higher Tower ป่ะเหมือนใน TF2 ก็มีนะครับแบบว่าขึ้นไปสูงขนาดนี้แต่อันนี้คือมันจะมีวันจบหรือเปล่าเนี่ยมีวันสูงสุดป่ะมันมีถึงจุดสูงสุดป่ะเนี่ย อันนี้คือมันสูงมากเลยเนี่ย <laughs> สูงแบบว่ามองไม่เห็นข้างบนสุดครับ เดี๋ยวเราสำรวจแบบข้างๆรอบๆดูก่อนนะครับทุกคน เอออันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับเหมือนกันเฮ้ยเหมือนเห็น sniper โอเคตรงนั้นคือแบบไปไปได้อะ <laughs> โอ้ my god เอ่อมาสำรวจกันนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นฐาน โอเค ไม่มีอะไรอันนี้เหมือนเดิมเป๊ะครับทุกคน ผมจะลองขึ้นไป ดูว่าจะ ถึงเปล่านะ <laughs> ผมกลัวว่ามันจะไม่มีสิ้นสุดเลยดิ ครับโอ้ยกระโดดพลาด โอเค ดีนะผมเอา base jumper มา โอ้โหแต่จำนานอยู่เนี่ย จำนานอยู่ครับ
A few moments later.
เดี๋ยวผมขอลองดูอีกทีนึง โอ้โหผมว่าไม่สุดเลยทุกคน เฮ้ย นี่คือแบบว่าโคตรสูงครับตอนนี้ผมอยู่โคตรสูง <laughs> ไม่รู้กี่ชั้น มีกี่ชั้นวะเนี่ยเป็นพันกว่าชั้นแน่เลย โอเคผมเชื่อว่าข้างบนสุดมันต้องมีอะไรครับ ไปโอ้โหพลาด
One hour later.
ไม่น่าเชื่อครับ เราจะถึงแล้วครับข้างบน โอเคโอเค อืม โคตรสูง ไป โอ้ยนี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้ว สุดท้ายปะนี่ไงสุดท้ายทุกคน มาครับทุกคน <laughs> รู้ว่าจะมีอะไร มีแบบว่าของเก็บหรือเปล่า มี เออเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนโอเคครับโอเคตรงนี้เขาเขียนว่าดีใจด้วยนะครับคุณได้แบบว่าประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับผมแต่คุณเนี่ยเคยประสบความสำเร็จในชีวิตจริงบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าเออโกเนี่ยประสบเออโกของเราคือการเออขึ้นมาตรง tower นี้ในเกมนี้ครับแล้วเขาก็บอกว่านั่นเศร้ามากเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้น โอเคแบบว่าออกไปข้างนอกแล้วแบบว่าไปทำอะไรแบบว่า something <laughs> ที่แบบว่าประสบความสำเร็จข้างนอกอะ อ๋อหรือว่ามาเล่นเกมนี้ entertain ทำไมเขาพูดอย่างนั้นอะ <laughs> โอ้โหสาขึ้นมา แล้วก็แบบว่าขอโทษด้วยนะถูกว่าแบบเออพูดใจร้ายไป <laughs> โอเค อุตส่าห์ขึ้นมานะเพื่อน โอเค <laughs> High Tower ก็มีประมาณนี้ผมย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกัน เอ่อไป Jump Academy ครับ มา Jump Academy ครับ โอเค เอ่อ เอ็ม จี Arena นี่คอร์สอันนี้หนึ่งลองลองเข้าสิ อันนี้น่าจะปกติเลยนะ อ๋อโอเคครับทุกคน อันนี้เป็นจัมแบบว่าง่ายๆนะทุกคนน่าจะมาฝึกจัมได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้เซิร์ฟนี่ด้วยนะครับเซิร์ฟสิงคโปร์โอเคไม่ lag อ๋อโอเค อันนี้สบายครับสบาย ไป สอง ยากขึ้นหรือเปล่า อันที่ห้า ไปอันที่หก โอ้โห อันนี้แบบว่า wall jump รัวๆ โอ้โหไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เนี่ยหรือว่าอันนี้มันสำหรับ Demoman วะ <laughs> ไม่แน่ใจแต่มันอย่างนั้นมันน่าจะได้นะ หรือว่าผมผมอาจจะซักเกินไป เนี่ย rocket jump มันไม่พอนะเพื่อน มันจะสี่นัดได้ไงอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มันเป็นไปได้หรือ โอ้โหเกือบได้ โอ้โห พอ พอเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลอง เปลี่ยนตัวสิ แล้วไปคอร์สอื่น อ๋อโอเค โอ้โหโอเคโอเคครับรู้เรื่องครับเออเราไปหาอันใหม่เลยเฮ้ยมี map อะไรเนี่ยมี จี เอ็ม Construct โอเคไป จี เอ็ม Construct ดูทุกคนโอเคครับทุกคนมาละ <laughs> จี เอ็ม Construct เอ่อ map Gmod เลยโอ้โหแล้วตัวผม <laughs> ปอมมีนักกล้ามครับทุกคนโอเค เป็นเป็นอย่างนั้น เออมีรถ อืมมีอะไรอีกไหม เฮ้ยบีฮอปได้ครับ โอเค อ๋อนี่ไงสวัสดีเพื่อน สวัสดีจ้ะโอเคเราสำรวจเล่นนะครับ ดูว่า มีอะไรนี่มีอะไรบ้าง เอ้ยผมเนี่ยลองไปห้องห้องน่ากลัวไหมทุกคน ห้องผี จะมีผีโผล่มาไหมเนี่ย โอเค เอ่อโอ้โหนี่มืดมากครับทุกคน เฮ้ย มืดจริงว่ะอันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้อะไรอ่ะ เอ่ออย่ามีผีนะ โอ้โหแล้วมองไม่เห็นเลยครับทุกคน โอ้โห เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงด้วยครับ โอเคขึ้นก่อนเลย น่ากลัวเกินครับ <laughs> โคตรน่ากลัวไม่เอาไม่เอา มาดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรนะมันก็แบบแบบใน Gmod อะทุกคน โอเคขึ้นรถได้ปะ
Right here, now. Doctor,
โอเคขึ้นรถได้ครับ โอเคเห็นตัวเองปอมมีนักกล้ามครับ ปอมมีนักกล้าม นี่ผมมาเล่นอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ผมทำอะไรอยู่เนี่ย มันมีอะไรอีกเปล่าอ่ะ
Front and center.
ผมขาดอะไรหรือเปล่า ขาดอะไรหรือเปล่าอ่ะ กด E เอ้ย งงละงง อันนี้คือฐานฝั่งเขาครับ ไม่อยากให้แบบว่าเขาใช้อวตารของเราก็ปรับตรงนี้ได้นะ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วปะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ <laughs> TF2 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ TF2 Typical Color Surf Community ครับผมก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะผมกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับผม <laughs> โอเคก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย